ไหวแน่นอนครับ
พี่เขาบอกว่าถ้าไหวคำเดียวไปเลยใช่ไหม
คำเดียวเหรอคะ
รสชาติจะได้เข้าอยู่ในปาก
มันยากมากคำเดียว
อืม
มากรบนะครับจะวางไว้นานนะครับเดี๋ยวภาพ
ชูโทโร่ครับ
โทโร่ก็มานะครับนี่คือไฮไลท์
เองนะครับ
อืม
ชอบกินอ่ะ
กินแทน เอาไหม
เขาก็มีของเขาเหอะ
อืม อร่อย อะไรครับมาดูกัน
โอ้โห
โอ้โห ดูสีดิ โอ้ my god ของพี่จุ๋ยปู โอ้ย น่ากินอ่ะ ไข่ตุ๋นทรัฟเฟิล
ชอบกินเนี่ย